สวัสดีค่ะ ชีวิตติดเกาะ by Guam USA ค่ะ มาอีกแล้วค่ะยายมะลิวันนี้ยายมะลิจะพาทุกคนมากินข้าวนะคะ ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ มากินข้าวตอนเย็นด้วยกันไปดูค่ะว่ายายมะลิมีอะไรมั่งค่ะวันนี้ นี่ค่ะทุกคนอาหารยายมะลิตอนเย็นกับตาโจนะคะ วันนี้ก็จะมีไส้กรอกฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วก็มีลาบไก่ ลาบไก่อร่อยอร่อยแล้วก็ลาบไก่จะกินกับยอดมะกอกค่ะวันนี้ ต้นมะกอกยายมะลิกำลังจะออกยอดอ่อนเนาะก็เลยอยากกินลาบไก่ก็จะมียอดมะกอกผักกาดแล้วก็มีข่าอ่อน แล้วก็มีใบโบก แล้วก็กินกับข้าวสวยมาเริ่มค่ะทุกคนมาค่ะมากินข้าวด้วยกันกับยายมะลิกับตาโจค่ะ
And you eat it like this, you wrap it. It's kind of like a wrap. And you just eat it. That's how the Thais do it around the house. Grows very tall. And it has a fruit, but sour, right? And what do you call this in Thailand?
มะกอกอีเซนยอดมะกอกค่ะทุกคนต้นมะกอกแล้วก็ยังแต่ยังไม่ได้ออกลูกเพราะต้นมันยังอ่อนอยู่ค่ะยังไม่ได้ปลูกไว้ยังไม่ยังไม่มีลูกแต่โจยังไม่กินข้าวค่ะส่วนมากแกกินแต่ผักยังไม่ได้ทำลาบให้แกกินค่ะวันนี้ทำลาบไก่ใส่ข่าอ่อนด้วยลองทำดูแล้วคนอร่อย ลาบไก่ยายมะลิก็ใส่ข่าอ่อนใส่ใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดอ่อนนะคะ ใส่ด้วยหอมค่ะทุกคนลองทำดูค่ะอร่อยข่าอ่อนๆหั่นใส่เลยมันจะหอม
I guess this is healthy eating.
แกชอบกินผักค่ะทุกคนยายมะลิก็จะเก็บผักมาให้แกห่อกินกับลาบไก่แกชอบกิน
So of course, healthy eating is washing your hand before you eat, though. I don't remember washing my hand though.
You wash your hand?
Mm-hmm.
Supposed to. อันนี้ไส้กรอกเป็นไส้กรอกฟิลิปปินส์นะคะทุกคนจะออกหวานๆหน่อยค่ะทุกคนแกก็จะแกแกก็จะห่อแกห่อแล้วก็กินอืมแกกินง่ายค่ะทุกคนทำอะไรแกแกกินแกก็กินกินง่ายแกชอบกินผักมาค่ะทุกคนกินข้าวกับยายมะลิกับตาโจ Put this one too. Trying to get it like this. When you wrap with the chicken, right? Put, put one little bit and put this one.
I don't like that leaf though.
No, the taste good to put together and put chicken put together. And you wrap. อืม จริงๆต้องทำให้แกทุกคนอืมแต่ใบบัวบกนิดนึงยำมะกอกนิดนึงแล้วก็ห่อกับผักกาดนะทุกคน อร่อยมันๆอืม มาค่ะทุกคนอร่อยๆด้วยกันค่ะ ก็โต๊ะประจำตำแหน่งกันเนี้ยในร้านยำมะเลีย
You got the sweet sausage.
Yeah. That's uh longganisa ที่นี่ไส้กรอกไทยหากินยากค่ะทุกคน ต้องกินไส้กรอกฟิลิปปินส์ Careful มาแต่ทุกคนอร่อยอร่อยกับตาโจกับยายมะลิค่ะ กินข้าวกัน ยายมะลิกินข้าวแต่ตาโจแกไม่กินข้าวกินผัก
Sometimes this thing tastes like guava. It's sour leaf.
เราบอกว่ายอดมะกอกบางทีกินไปกินไปก็เหมือนกับกินของกินของยอดฝรั่งค่ะทุกคน Too big, but you have to cut half.
Yes, dear. <laughs>
To put all the thing too. You try the fish too.
Ah, no.
I try, so tastes good. Yeah, one.
I think I'm gonna matai.
No, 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 you taste so it's good. Put this and put this and but you're gonna like it. มาค่ะทุกคน อร่อยอร่อยค่ะ
Oh my God. Don't know how to eat. <laughs>
อืม นี่แหละค่ะทุกคนพอปิดร้านเสร็จก็กินข้าว กินข้าวเสร็จ ค่อยทำความสะอาดร้านค่ะทุกคน ถ้าจะโจแกอยู่แกก็จะช่วยยายมะลิทำความสะอาดร้านค่ะทุกคน When make too big, when you make it too big, it's hard to put inside your mouth.
It goes in my <laughs> clothes.
You have to talk to them. Mm, it's good. Mm. More chicken.
I'm used to chicken.
นะแกบอกแกชอบลาบไก่มากกว่าลาบหมูค่ะทุกคน แกเป็นคนไม่ชอบกินของมัน ลาบไก่นี้ยายมะลิก็เอาแต่หน้าอกค่ะ แกจะไม่กินของมันๆอย่างเงี้ยค่ะ แกจะไม่กิน อืม ไม่รู้แกอ้วนยังไงแต่ก็มะลิก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าของมันแกไม่ค่อยชอบค่ะทุกคนยายมะลิก็จะเอาแต่หน้าอกที่มีแต่เนื้อเนื้อไก่ อย่างหมูอย่างเงี้ยก็กินแต่เนื้อไม่ไม่กินไม่แกไม่กินมัน แล้วเครื่องในแกก็ไม่กินยายมะลิก็จะเอาแต่หน้าอกอะลาบให้แก ข้างในเครื่องในแกก็ไม่กิน
This is the best food you like. I don't like that.
But this one is good for you when you have stomach ache. It's good for that. It's helping you inside your body that like a get uh it's like a fix your body inside that one.
No thanks.
อืม
My body's all right. Mm-hmm. <laughs> No need that.
แกบอกว่าแกบอกว่าแกไม่ชอบกินกีใบบัวบกอะทุกคนยายมะลิบอกว่ามันเป็นยาต้องกิน อืม แก้ช้ำในข้างใน อืม แกบอกว่าแกไม่ช้ำในแกไม่กิน แต่ยายมารีชอบกินแบบบวกกับตัวนะ มันมันมันดิยายมารีชอบ ไม่ inside no food so I have to eat. ยายมารีบอกว่ายายมารีช้ำใน อังกินผักเยอะๆแกบอกแกไม่ช้ำในแกไม่กิน แต่ชอบของเปรี้ยวทุกคน ของเปรี้ยวๆแกชอบมันมะกอกเนี่ยเปรี้ยวๆแกชอบ ยังไม่ได้กินได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบ ชอบกินของมันๆของอะไรเงี้ยคนละชอบคนละอย่าง
Oh, she tried to put that thing on my. She's trying to be sneak the leaf.
บริ
No, the your stomach leaf. <laughs> You sneaky.
Where?
You try to sneak the stomach leaf to my food.
I'm thought you something inside no good.
My stomach is good.
ที่บอกว่าอย่าเอาผักมาให้ฉันเอาอย่าเอาผักเธอไอ้ใบบัวบกมาให้ฉันกินนะ ฉันไม่ช้ำนะ <laughs> ฉันไม่กิน ฉันบอกว่า อย่าขโมยมาใส่จานฉันนะ
You can have all the stomach. <laughs> This is cabbage. Huh?
ไม่ใช่
You went and bought this? This one?
Yeah อือฮึ กินผักเยอะๆค่ะทุกคนจะได้แข็งแรง เอา for you เอา yeah
Mm.
อืม for you อืม
I'm almost finished.
Yeah. Mm. So this one. Mm. Mm. That's a dip the young one.
You're trying to put it in the. I gotta watch you because I, I don't want the stomach.
แกบอกว่าอย่าใบบัวบัวฉันกินนะไม่เอา
My stomach leave.
Well,
It's sneaky, man.
the way you you lose uh, stomach uh, become small.
Lose my lose my mind also.
เอาเอาแกว่ากินใบบัวบกแกจะได้ผอมๆแกบอกว่า ไม่ได้รู้ไม่ไม่ได้รู้เฉพาะหุ่นอ่าลดสมองด้วย <laughs> So <laughs> no, it's good for you. Yeah.
Okay.
<laughs>
It's good for me if I don't eat it. Thank you, honey, for the good dinner.
You welcome, honey. อืมแกชอบกินอาหารไทยค่ะทุกคนอาหารไทย อืม แต่ว่าไม่ไม่เผ็ดมากแกจะกินอืมกินไม่เผ็ดมากแต่มันคนกินง่ายเราให้แกกิน This one, that's the last one have to eat the
That's enough.
No, that's the last one, honey. อืมอืม I that too. อืมอืมแต่วันนี้บอกว่าต้องกินให้หมดจะได้ผักอันนี้ก็
Chewy.
ต้นยายมะลิกับตาโจก็พามากินข้าวนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยาย มะลิกับตาโจนะคะ
Good like, good share. Please subscribe. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบ
What's good night in Thailand?
ขอบคุณมากค่ะ ที่มาดูคลิปวิดีโอยายมะลิกับตาโจค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ.